อุ๊ยฮอตเกินไปแล้วนะ คนนี้ฮอตจริงฮอตจัง พิ้งค์พลอยปภาวดี ชื่อของเธอแฮชแท็กพิ้งค์พลอยปภาวดี ขึ้นเทรนด์ความนิยมติดอันดับอีกแล้วนะเธอ กับวันนี้ 10 กรกฎาคม 2566 ปังมากจ้า แน่นอนค่ะ ส่องเลยทันทีค่ะกับแฮชแท็กชื่อพิ้งค์พลอยปภาวดีค่ะ เขาหวีดอะไรกันจนชื่อเธอต้องขึ้นเทรนด์ติดอันดับความนิยมในไทยบนแอปพลิเคชัน Twitter นั่นเองค่ะ และตามที่เราเข้าไปส่องมาค่ะ FC วีดเพราะความคิดถึงคนสวยนั่นเอง คิดถึงความน่ารัก คิดถึงความสวย กับการเป็นตัวของตัวเองแบบชิลๆ เมื่อวันว่างค่ะของพิ้งค์พลอยปภาวดีนั่นเองค่ะ ต่างพากันลงคลิป และลงรูปภาพรัวๆของพิ้งค์พลอยเยอะมากๆค่ะ แถมมีทวีตบอกอีกว่า น่ารักจัง คนสวยธรรมชาติไม่แต่งหน้าวันชิวๆกับน้องสาวน่ารักอ่ะ บางทวิตก็บอกว่าความสุขของพิ้งค์พลอยพักผ่อนชิลๆแบบพี่พลอยกับน้องเพื่อนพี่น้องน่ารัก บางทวิตก็บอกว่า สวยธรรมชาติละมุนไปหมดคือดื้อมาก เรียกได้ว่าค่าแต่ละทวิตค่ะ ที่พากันหวีดจนแฮชแท็กชื่อพิ้งค์พลอยปภาวดี ขึ้นเทรนด์ทวิตได้รับความนิยมติดอันดับในไทยนั่นเองค่ะ มีแต่เรื่องราวสุดน่ารัก และน่าชื่นชมกับความสวย การพักผ่อนชิลๆพร้อมคนในครอบครัวของพิ้งค์พลอยนั่นเองจ้า บอกว่าค่ะสวยจริงๆค่ะ หลังจากที่เธอไปทำผมมาแล้วนั่นเองค่ะ และกับคลิปนี้ค่ะเธอชอบมากๆค่ะ และเรียกว่าค่ะผมแบบนี้เธอก็ชอบเช่นกันค่ะ น่ารักทุกทรงผมเลยล่ะค่ะ คนนี้พิ้งค์พลอยปภาวดีค่ะ